ช่องดังใน YouTube ในโซเชียลต่างๆอะค่ะ
อืม
ค่อนข้างแบบหลายหลายช่องเลย
ครับเขามีชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังในเรื่องไหน
ตอนแรกก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการประกอบคุณงามความดีค่ะศพผีตายทั้งกลมอะไรเงี้ยค่ะ มีออกทีวีด้วยค่ะ แล้วทีนี้ก็มามีชื่อเสียงในเรื่องของการอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ค่ะ
อืมครับ
คือเหมือนกับว่าขับไล่สิ่งไม่ดี อาบแล้วเหมือน ชีวิตสดใสขึ้นได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับว่ามีโชคดีเข้ามามีการงานมีโชคลาภแต่ว่าตอนนั้นนะคะไม่ได้สนใจเรื่องโชคลาภแต่ว่า
ครับ อืม อืม
แฟนเนี่ยมีความแบบป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุคือรักษามาปีหนึ่งถึง2 ปีแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็เลยลองทางนี้ดูบ้าง
อืม ครับ
ก็เลยจุดประสงค์จะพาแฟนไปอาบน้ำมนต์ค่ะมีการโกนขนคืออาบน้ำเหมือนอาบน้ำศพอะค่ะ
ครับ
มันเจ็บอะค่ะ มันต้องโกนหมดเลยเหรอเขาก็บอกว่าต้องทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ต้องเอาของไม่ดีออก ไม่งั้น เดี๋ยวเขาจะใส่สิ่งที่ดีๆเข้าไปให้แทน
อาจารย์ผู้หนึ่งเหมือนกัน นะครับที่ หลอกว่าสามารถที่จะช่วยเหลือ ในการที่จะ จัดการกับพวกผีสางความเชื่อ มนต์ดำอะไรต่างๆนะครับทำให้ผู้เสียหายเนี่ย หลงเชื่อว่า น่าจะสามารถรักษา เขาได้หรือรักษาคนที่ใกล้ชิดเขาได้อะไรพวกนี้ก็ หลงเชื่อก็ไปมีการเข้าไปพบนะครับมีการให้ค่าครูครั้งละ200นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เข้าไปก็คือมีการขอบริจาคหรือการให้ทำบุญลงศพ หรือบริจาคให้กับกุมารทองอะไรพวกนี้ ตรงนี้มันเป็นประเด็นที่พนักงานสอบสวนกอง2กำลังดำเนินการนะครับแล้วเราได้สอบถามเบื้องต้นแล้วเนี่ยจากการที่เขาได้โดน ผู้ที่เขากล่าวหาอยู่เนี่ยนะครับ ทำการอนาจาร นะครับ จน มาทราบว่ายังมีคนที่ถูกกระทำเช่นนี้อีกหลายคน เพราะฉะนั้น จะต้อง ดำเนินการ ทั้งเรื่องของ การกระทำชำเราแล้วก็เรื่องของการฉ้อโกงประชาชน ไปพร้อมกัน นะครับตรงนี้ผู้ถูกกล่าวหาคนนี้มีอายุ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ ชอบแอบอ้างถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายทหารผู้ใหญ่รวมทั้ง สามีภรรยาอะไรพวกนี้นะครับที่มาทำเรื่องพวกนี้นะครับจะจริงไม่จริงเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบนะครับแต่ตอนนี้รู้มาจากผู้เสียหายแล้วว่า มีกลุ่มที่ถูกกระทำตรงนี้ที่เขาสามารถรวมกลุ่มกันได้เนี่ย ประมาณ9 คน 10 คน ผมก็เลยอยากจะเรียกร้องไปถึง ผู้เสียหาย ต่างๆที่เคยตกเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ นะครับให้เข้ามาให้การ